ขอพูดถึงคุณจักรภพเพ็ญแขหน่อยนะครับ ตอนที่คุณจักรภพกลับมาเมืองไทยใหม่ๆ หลังจากการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วสำเร็จราวครึ่งปีเนี่ย คุณจักรภพก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปต่อว่าตัวเอง ขอให้รอเวลาหน่อย แต่จากการพูดจากการแสดงออกในช่วงหลายครั้งที่ผ่านมา ผมว่ามันพิสูจน์ตัวตนของคุณจักรภพได้แล้วนะครับ โดยเฉพาะล่าสุดการมาบอกว่าพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรคปฏิวัติ แล้วพรรคของคุณเองคือพรรคเพื่อไทยและก็ฝั่งรัฐบาลข้ามขั้วปัจจุบันเนี่ยเป็นพรรคปฏิรูป ผมว่าอันนี้มันค่อนข้างจะบิดเบือน บิดเบือนข้อแรกคือพวกคุณเนี่ยไม่ใช่เป็นพรรคปฏิรูปหรอกครับ แต่เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมที่ยังคงรักษาโครงสร้างอำนาจเดิมของสังคมไทยเอาไว้ มีสูง มีต่ำ ชนชั้นนำคุมกบาลอยู่ นายทุนผูกขาด สิ่งแวดล้อมโดนทำลาย การศึกษาการสาธารณสุขไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ อันนี้คือโครงสร้างเดิมของสังคมไทยที่ประชาชนเป็นผักเป็นเบี้ยนะครับ อีกข้อนึงการที่บอกว่าพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเป็นพรรคปฏิวัติ ผมว่าถ้าพูดในแง่ชื่นชมในการที่จะมีความคิดก้าวหน้าก้าวไกลก็ดีไป แต่คุณจักรภพไม่ใช่เด็กแล้วย่อมรู้นัยยะของสิ่งที่ตัวเองพูดอยู่ ว่าไม่ได้เป็นคำชื่นชมในหัวคิดที่ก้าวหน้าก้าวไกล แต่เป็นคำพูดที่เซาะก่อนบ่อนทำลายพรรคการเมืองและกองเชียร์พรรคนั้นเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากในประเทศไทยการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมันถือว่าเป็นความผิดอยู่ อันนี้ผมว่าต้องดูเจตนาให้ดีนะฮะคุณจักรภพ ถ้าบอกว่าพลั้งปากไปก็คงไม่ใช่ เพราะคุณจักรภพก็ออกมาเถียงอีกว่า ก็เป็นคำพูดเชิงวิชาการง่ายๆ ระหว่างปฏิรูปกับปฏิวัติ ซึ่งนักข่าวว่าคุณจักรภพไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรผิดพลาดไป ผมบอกคุณจักรภพอย่างนี้นะ คุณจักรภพที่กลับประเทศไทยได้เนี่ยเพราะมีดีลใช่ไหมเขาก็รู้จักกัน คนที่ดีลให้คุณจักรภพเนี่ยเอาอะไรไปแลกเนี่ยอยากจะให้เปิดเผยด้วย แต่อย่างหนึ่งอยากจะให้สำนึกบุญคุณของด้อมส้ม และพรรคก้าวไกลที่ทำให้คุณจักรภพกลับบ้านได้ พูดแบบนี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าไม่มีด้อมส้ม ไม่มีพรรคก้าวไกล และพรรคก้าวไกลไม่ชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งเนี่ย คุณไม่มีทางที่จะได้รับอานิสงส์จากดีลใหญ่ ที่ทำให้นายใหญ่ของคุณกลับบ้านมาก่อนแบบไม่ต้องติดคุก คุณเองก็กลับบ้านมาแบบไม่ต้องติดคุกแบบนี้หรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่นึกถึงบุญคุณเลย ก็ไม่เป็นไร แต่การมาต่อว่าคนที่มีบุญคุณอย่างพรรคก้าวไกลและด้อมส้มแบบนี้เนี่ย ผมขอเรียกว่าเป็นคนอกตัญญูได้ไหมครับ หรือเป็นพวกวัวลืมตีน